ประทับนั่งบนอาสนะที่ต่ำกว่า ด้วยความเคารพในธรรม และผู้แสดงธรรม แล้วทรงบูชาด้วยดอกไม้และของหอม เมื่อเห็นพราหมณ์นั่งเรียบร้อยแล้วจึงตรัสอาราธนาว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าขอฟังพระคาถาสตารหา ซึ่งท่านอัญเชิญมาเพื่อข้าพเจ้า ขอจงแสดงธรรมเพื่อประโยชน์แก่ข้าพเจ้าต่อไปด้วยเถิด ลำดับนั้น พราหมณ์ได้เช็ดมือให้สะอาดด้วยผ้ามีกลิ่นหอม แล้วหยิบพระคัมภีร์ออกจากถุง ยกขึ้นประคองด้วยมือทั้งสอง แล้วถวายพระพรว่า มหาบพิตร ขอจงทรงสดับพระคาถาชื่อว่าสตารหาสี่พระคาถา ตามที่พระกัสสปะพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ อันจะถอนความกำหนัดยินดีให้เบาบางลงได้ จนกระทั่งบรรลุพระนิพพานด้วยเถิด พลางมองดูพระคัมภีร์ แล้วอ่านด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำว่า คาถาที่หนึ่ง การคบหาสัตบุรุษเพียงครั้งเดียวเท่านั้น การคบหานั้น ย่อมรักษาคุ้มครองผู้คบหาได้ การคบหาอสัตบุรุษ แม้มากครั้ง ก็รักษาคุ้มครองไม่ได้ คาถาที่สอง พึงคบสัตบุรุษ พึงทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษ เพราะรู้ธรรมของสัตบุรุษแล้ว ย่อมมีแต่ความเจริญ ไม่มีเสื่อมเลย คาถาที่สาม ราชรถที่ตกแต่งไว้อย่างวิจิตร ยังถึงความเก่าคล่ำคร่าได้ แม้สรีระก็ย่อมถึงความชราได้ ส่วนธรรมของสัตบุรุษ ย่อมไม่เก่าคล่ำคร่า สัตบุรุษทั้งหลาย ย่อมรู้จักพระนิพพานดี คาถาที่สี่ โบราณกล่าวว่า ฟ้ากับดิน อยู่ไกลกัน ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ของมหาสมุทร ก็ไกลกัน แต่ว่า ธรรมของสัตบุรุษ กับอสัตบุรุษ บัณฑิตกล่าวว่า ไกลกันยิ่งกว่านั้น พระเจ้าสุตโสม ทรงสดับพระคาถานั้นแล้ว ก็ทรงปีติโสมนัสอิ่มเอิบพระราชหฤทัยยิ่งนัก ทรงทราบด้วยพระปรีชาว่า พระคาถานี้ มิใช่ภาษิตของพระสาวก ไม่ใช่ภาษิตของฤาษีหรือกวีใดๆแต่เป็นภาษิตของพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ทรงมองว่า จะนำรัตนะทั้ง7อย่างอันมีค่ามาก และรัตนชาติทั้งหมด ตลอดถึงพรหมโลกมารวมกัน ก็ยังมีค่าไม่เท่าพระคาถานี้ ทรงดำริว่า จะทรงบูชาธรรมแก่พราหมณ์ด้วยอะไรดี ทรงพิจารณาว่า ราชสมบัติพร้อมทั้งพระนครอินทปัต ก็ยังน้อยไป แต่ครั้นทรงตรวจดูวาสนาบารมีของพราหมณ์ ในฐานันดรตั้งแต่สูงสุดลงมาแล้ว ก็ทรงเห็นว่า พราหมณ์มีวาสนาเพียงทรัพย์ 4,000 กหาปณะเท่านั้น จึงทรงรับสั่งให้เบิกเงินจำนวนนั้นใส่ถุง ถุงละพัน มาบูชาพราหมณ์ ส่วนว่า เมื่อพระองค์บูชาพราหมณ์แล้วจะตรัสอย่างไร และยังจะต้องรักษาสัจจะกลับไปหาโจรโปริสาทอีกหรือไม่ ชะตาชีวิตของพระองค์จะเป็นอย่างไร